DCA คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย นั่นมันถั่วเอามานี่ ถ้าพูดสั้นๆ DCA เนี่ยหรือ Dollar Cost Average มันคือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย โดยเน้นการทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ด้วยจำนวนเงินเท่าๆกัน ในสินทรัพย์อย่างเช่นพวกหุ้นหรือกองทุน โดยไม่ต้องสนใจราคาหรือว่าสภาวะตลาด อย่างเช่นเราลงทุนหุ้นด้วยเงิน 1,000 บาททุกๆวันที่ 1 ของเดือน โดยไม่สนใจว่าหุ้นมันจะราคาถูกหรือว่าแพง ซึ่งข้อดีของการ DCA คือทำได้ง่าย ใช้เงินน้อยและเป็นการลดความเสี่ยงการลงทุน เพราะการลงทุนแบบ DCA เนี่ยจะทำให้เราได้ซื้อในราคาเฉลี่ยแบบแน่นอน จากการทยอยถัวลงทุน ซึ่งจะต่างจากการลงทุนเป็นก้อนแบบครั้งเดียว หรือที่เขาเรียกกันว่าล่ำซำนะที่ถ้าเราลงทุนถูกจังหวะเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนที่ดี แต่ถ้าผิดจังหวะก็จะขาดทุนยับ อีกทั้งการที่เราต้องแบ่งเงินมาลงทุนทุกเดือน ยังช่วยสร้างวินัยในการลงทุน ลดการใช้อารมณ์ ดีต่อใจและไม่ต้องมานั่งปวดหัว ตอนกราฟมันวิ่งขึ้นลงเป็นรถไฟเหาะเนี่ย ด้วยเหตุนี้การ DCA จึงขึ้นชื่อว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างของการ DCA นั่นคือสินทรัพย์ที่เราจะ DCA เนี่ยจะต้องมีผลตอบแทนเป็นขาขึ้นในระยะยาว ถ้าเกิดมันเป็นหุ้นจะต้องอยู่ในธุรกิจที่เติบโตดี มีกำไรสม่ำเสมอ การเงินมั่นคงและหนี้ไม่สูงเกินไป ผู้บริหารมีธรรมาภิบาล ดังนั้นต้องเลือกดีๆ บอกขนาดนี้แล้วมาเริ่มลงทุนกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาบ่นว่ารู้งี้ ดูเร็วเริ่มเลย โอเค เอาถั่วคืนมาแล้วละ เออเอาไปกินเถอะ